ไปหาข้อมูลมาแล้วว่าฮอร์โมนมันต้องขึ้นเท่าไหร่ แล้วแบบเราเห็นว่ามันฮอร์โมนมันขึ้นตามที่เราคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยถามอาจารย์เลยอาจารย์ยังไม่ทันบอกเลยนะ ท้องใช่ไหมคะอาจารย์ <laughs> อาจารย์ก็ทำหน้างงๆ ตอนนั้นก็น่าจะแต่งงานกันได้ปีกว่า 2 ปี ซึ่งไอ้ช่วงปีกว่า 2 ปีอะค่ะ คืออยู่ด้วยกันปกติ เหมือนแบบมันนานแล้วอะก็ไม่ท้องสักที walk in ไปปรึกษาในโรงพยาบาล แต่ก็ยังไม่ได้เข้ากระบวนการแบบเหมือนทำ ICSI หรือทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องเป็นราว เขาก็มองว่าตอนนั้นอายุก็ยังไม่เยอะ ก็เลยให้ยากระตุ้นไข่มาทานก่อน ก็ยังไม่ติด แล้วพอดีช่วงนั้นน้องในที่ทำงานแม่เขามาได้ตรงยาจีน ก็เลยลองไปดู ก็พอไปยาจีนอ่ะมันก็จนจะหมดคอร์สแล้วเนาะ มันก็เหมือนแบบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณเนี้ย คือมันรู้สึกแหละว่าสุขภาพดีเลือดลมเดินดีอะไรเงี้ย แต่มันจนจะหมดคอร์สแล้วอ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ <laughs> ก็เลยเริ่มมองหา ที่แบบเป็นศูนย์แบบมีบุตรยาก ก็หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต แต่ทีเนี้ยมันติดตรงที่ว่าพอมันมีโควิดระลอกแรกเลยอะค่ะพรีเมียมคลินิกพวกเนี้ยของรัฐบาลนะคะเขาไม่รับเคสไม่รับเคสใหม่อะไรประมาณเนี้ย เราก็เลยเหมือนต้องแบบมองหาเป็นที่เป็นคลินิกแบบนี้ละที่เป็นเอกชนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เจอพามใน Google อะเนาะใน Google ใน Facebook ก็เลยโทรมาปรึกษา ค่ะ ก็โทร 2-3 ที่ ก็คือต้องยอมรับเลยว่าที่เนี่ยให้ข้อมูลดีที่สุด ดูแบบน่ามาปรึกษาที่สุดอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เลยเข้ามาค่ะ อาจารย์ก็น่ารัก แล้วอาจารย์ก็ให้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือด้วยปัจจัยหลายอย่างคือเราหาข้อมูลมาแล้วด้วย ยิ่งได้ข้อมูลที่มันครบถ้วนอ่ะ มันก็เลยตัดสินใจไม่ยากว่าเราไป ICSI เลย เราจะไม่ IUI อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนเล่าตอนที่เจอครั้งแรกก็คือเล่าสถานการณ์ที่เราผ่านมาจะทำอะไรมากันบ้าง หมอก็มองว่าปกตินะทั้งสองคนอะไรพวกเนี้ยก็คือดูแล้วไม่มีอะไรผิดปกติอะไรพวกเนี้ย
ดูยังไม่ได้จะเรียกว่าไม่ผิดปกติก็ได้เขาเรียกว่าอะไร
ก็คือเหมือนแบบไม่มีอะไรที่
ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ สุดท้ายแล้วก็เหมือนหมอก็แนะนำหลายวิธีตั้งแต่ IUI แล้วก็ ICSI ตรงเนี้ยครับแต่ก็คือเหมือนทางเราสองคนก็คือเหมือนตัดสินใจแล้วแหละว่าแบบ
เราไม่อยากเสียเวลา
ใช่
ค่ะ เราก็คิดว่าถ้ามันช้ากว่านี้มันจะ too late ไปยิ่งกว่านี้อะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจว่าแบบเอา ICSI เลยดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ การที่เราไม่ท้องเองธรรมชาติอ่ะหญิงเชื่ออยู่แล้วว่ามันมีเหตุผลทางการแพทย์ พอมาทำจริงๆอ่ะมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดอะค่ะ คือขนาดเลือกวิธีที่เราคิดว่าแบบ the best แล้วอ่ะเรายังต้องเหมือนแบบต้องใช้ยา โดสสูงเพื่อกระตุ้นไข่หญิง เพราะว่ากลายเป็นว่าพอเอาเข้าจริงๆอะตอนที่ check up ของเขาก็เหมือนแบบไม่ได้มีปัญหาแบบแย่ขนาดนั้น เปอร์เซ็นต์การตัววิ่งเร็ววิ่งดีอะไรอย่างเงี้ยมันเกาะ mean แบบพอดีเป๊ะสำหรับผู้ชายแต่ของเราอะมันเห็นแหละว่ามีไข่มีอะไรอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าไอ้ไข่ที่เรามีเนี่ยมันไม่ได้แบบมีคุณภาพ พอมาทำจริงๆแล้วเราถึงรู้ว่าแบบมันมีปัญหาที่แบบ inside มากกว่านั้นถึงไข่เรามีแต่ว่ามันไม่มีคุณภาพอย่างเงี้ยค่ะมันก็ผสมได้ไหมได้ตัวอ่อนได้นะคะถึง blast ไหมก็ถึงนะถึงทั้ง 3-4 ตัวเลยแต่กลายเป็นว่าพอตรวจโครโมโซมเข้าไปจริงๆอ่ะน้องก็ไม่ได้แข็งแรง
คือหมอเขาไม่ได้อธิบายละเอียดขนาดนั้นแต่หมอว่าถ้าปกติอ่ะจะไม่ค่อยเขียนอะไรแต่ว่าไอเนี่ยเขียนค่อนข้างเยอะนะ
report ประมาณ2
เขียนค่อนข้างเยอะเนอะ
เราได้ตัวอ่อน3ตัว จากไข่10ฟองนะถึง blast อะ3ตัวแต่ตัวเล็กจิ๋วหลิวอะ1ตัวก็เลย freeze เลยแต่ไอ้2ตัวที่ส่งตรวจอะค่ะ report ประมาณเกือบ3หน้ากระดาษอะ <laughs> แบบคือคุณภาพไข่มันไม่ดีเลยอะมันเลยทำให้เหมือนแบบว่าตัวอ่อนที่ได้อะก็คุณภาพไม่ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตรวจโครโมโซมไม่ผ่านโครโมโซมไม่ครบอะไรประมาณเนี้ยก็เลยได้เงินคืนมาส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รอช้าตัดสินใจทำคอร์สที่2เลย
คือหมอก็แนะนำแบบครั้งแรกอะเหมือนใส่โดสยาเยอะหลังจากเห็นผลวิเคราะห์คุณภาพของไข่หมอก็เลยเหมือนแบบเปลี่ยนขั้นตอนนิดนึง
จากคอร์สแรกที่เราเห็นว่าจากอัลตราซาวด์เห็นว่ามีไข่ใช่ไหมคะแต่ใช้ยา 400 IU แล้วก็ยังได้คุณภาพเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ก็เลยคิดว่ากระตุ้นเหมือนกันแหละแต่เป็นแบบ mild stimulation ดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยปรับคอร์สมาให้มันเหมาะกับตัวเรามากขึ้น
รอบนี้3
3ใช่ใช่ก็คือได้ตัวอ่อนเท่าเดิมเลยแต่ไข่ก็ยังก็ถึง
ถึงบัส
blast ทั้ง3ตัวแต่ไข่ก็ยัง
แต่รอบนี้เหมือนน่าจะตัวเล็กหมดเลยหมอไม่แนะนำให้ตรวจโครโมโซมสักตัวเลยก็เลย
ดูตัวเล็ก
freeze หมดเลย3ตัว
มันก็ยังมีปัญหาอีกนะคือพอได้ตัวอ่อนแล้วแทนที่เราจะได้ใส่ใช่ไหม เขาอาจารย์ก็มากระตุ้นผนังมดลูกเพื่อให้พร้อมใส่ตัวอ่อน ก็กลายเป็นว่าหญิงมีซีสเล็กๆที่จริงอะตอนแรกตอนตรวจร่างกายตั้งแต่ก่อนคอร์สแรกอะค่ะได้รับการเคลียร์ไปหมดละแต่ด้วยฮอร์โมนอะเนาะกลายเป็นว่าซีสโตได้ซีสแทนที่ได้ผนังมดลูก <laughs> ก็เลยต้องหยุดก่อนหยุดอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หยุดยาหยุดฮอร์โมนก่อนอะไรเงี้ยพอพักไปแล้วก็มันหายไปเองประมาณนั้น พอมันไม่ติดก็ fail นะก็ fail แต่ว่าเราเข้าใจอะก็ถามอาจารย์ว่าแบบ step ต่อไปต้องทำยังไงคะต้องเว้นนานไหมอะไรเงี้ยก็เว้นไป cycle หนึ่งก็เหมือนแบบรอไข่ตกเป็นประจำเดือนผนังมดลูกหลุดลอกเป็นประจำเดือนเสร็จ1รอบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กลับมากระตุ้นผนังมดลูกอีก
แต่รอบนี้ก็คือใส่แบบ แบบ
ชิล
ไม่ได้ตั้งความหวังอะไรเลย อันนี้ก็คือแบบก็คือเหลือก็คือแบบไม่อยาก
แบบจิ๋วหลิวก็เลยแบบว่าเอาวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
ทำมาก็ขอเอาให้สุดเลยละกัน
เอาให้สุด เพราะว่าจริงๆคุยกันแล้วว่าแบบถ้าหมดอันนี้ก็คือไม่ได้ก็คือไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่รอบนี้รอบสองใส่ก็คือค่อนข้างชิลมาก
ไม่เครียดเท่ารอบแรกอะไรอย่างเงี้ย ไปหาข้อมูลมาแล้วว่าฮอร์โมนมันต้องขึ้นเท่าไหร่ แล้วแบบเราเห็นว่ามันฮอร์โมนมันขึ้นตามที่เราคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยถามอาจารย์เลย อาจารย์ยังไม่ทันบอกเลยนะ ท้องใช่ไหมคะอาจารย์ <laughs> อาจารย์ก็ทำหน้างงๆ อาจารย์ก็แบบเออใช่ใช่อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ด้วยความที่กระบวนการมันใช้เวลาค่ะ แล้วก็เราเหมือนผิดหวังระหว่างทางมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยเหมือนแบบตั้งเป้าหมายชัดเจนว่าถ้าไม่ได้เราก็ไม่ทำแล้ว มันก็เลยเหมือนลดความ คาดหวังลงไประหว่างทางระหว่างที่เราผิดหวังมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่รู้ว่าท้องเนาะมันเป็นวันนั้น 30 ธันวาพอดีเลย ก็เลยแบบได้ฉลองปีใหม่ ได้ของขวัญปีใหม่จากที่นี่นะ
คือตอนเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเกี่ยวกับเรื่องการมีลูกถ้าสมมติธรรมชาติไม่ได้ อะไสยศาสตร์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วก็ยังไม่ได้แล้ว
ต้องมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือทางการแพทย์เนี่ยเทคโนโลยีก็มีเป็นทางเลือกให้คุณอีกเหมือนกันก็ มาคุยดูก่อนมาหาข้อมูลเพิ่มเติมมาคุยกับหมอดูก่อนอะไรพวกเนี้ยมันก็เป็นตัวช่วยอีกอันนึงอาจจะช่วยทำให้เรามีลูกได้เหมือนกันนะครับ
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่อยากฝากคือความเครียดอ่ะหญิงว่ามีปัจจัยเยอะ แล้วก็อยากให้หาข้อมูล มันจะช่วยให้เราตัดสินใจได้ แล้วก็2มันจะช่วยให้เราเข้าใจ คือมาด้วยความเข้าใจอ่ะแล้วจะสบายใจ คือต้องบอกว่าที่เนี่ยบุคลากรดีเนาะ พอเข้ามาเจอบรรยากาศคลินิกที่มันอบอุ่นนะ อบอุ่น รู้สึกปลอดภัยสะอาดอย่างเงี้ยค่ะ และอาจารย์เองก็ ดูชิลเนาะ อาจารย์ดูชิลดูใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจไม่ยากที่จะเลือกที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ